มาแล้วจ้า
มีคนเบิ่งเหรอวะ
บอ สวัสดีค่ะไวโรดเดี๋ยวสิอ่านเมนให้ดอก
สวัสดี
มาตาเข้าค่ะ
สวัสดีผู้ใดถ้าเขาเบิ่งอยู่
พี่แจ๋วน้องข้าแต่ค่ะเนี่ย
เออเฮ็ดหน้าพอวอยายหนูนะเอาคือมีคนเบิ่งเอว
หนึ่งคนแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
นี่กำลังเข้ากระแจบุ้ย
เอ้า
สวัสดีค่ะ
พุทโธค่ะ
หนูนาริตะมาแล้วนะคะ
ยี่สิบห้าคน
อีหนูนาริตะมาแล้วค่ะ
อืม
ป่าไปหับอยู่บ้านมีซีดีบ่เห็นไผจักคน ไปเอิ่นหาอ่อมบ้านอยู่
อย่ารุ่นย้ำเขามาที่ละเจ้าคือหลีกออกยังสัน
เอา จ้าสวัสดีค่ะ
เอา นาริตะสวัสดีค่ะหน่อยลูกนาริตะสวัสดีค่ะ
อยู่น้ำหลานเมิดมือ ทำมาเอาเอาหลานมาส่งป่าทันแล้ว
สวัสดีค่ะ หนู
พาหลานไปรี
หนูนาริตะคนสวยมาหาป้าแล้วค่ะหมอหนู
ไอ้ยิ้มหวานหน่อยลูกยิ้มหวานใส่กล้องหน่อยค่ะ
มานากับป้าวะลูกไหมอืม
อ้าว
อะดึงดึดค่ะ ดึงดึดค่ะ
จะสอบ
เป็นอะไรล่ะคะ
อะดึงดึดค่ะ นาริตะ
ป้าแจ๋วกับ
มันก็เหม็นตุ่ม
คือกันบ่ค่ะ
อ๋อ
นาคือกันอยู่บ่ค่ะ
คือกันกับกับหน้ากับหลานกับป่ากับหลานมา
คือกันกับป่าบ่จ้าหนูนาริตะคนสวย
สวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วน้องนาริตา
สวัสดีค่ะ
หึ
หนูนาริตะมารายงานตัวแล้วนะคะ มารายงานตัวแล้วนะคะ
หาร้านพอแล้ว
ไปหาร้านกับพ่อ
หา หาน้องเจอแล้วเหรอคะป้าแจ๋วว่าสัน
เจอแล้วค่ะออมหาเอิญหาออมบ้านอยู่ร้านไปรอร้านกับไปรอเป็นปานป่า
มาแล้วเอาหมวยน้อยว่าสันสวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วอ่อนใจบูทั้งหลานและป้าเลยนะคะว่าสัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นะ นะคะ นะคะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ คุณหนูค่ะ
มันบ่อยู่ติมันบ่อยู่
ปานป่า
มาแล้วเอาหมวยน้อยว่าสัน
ลูกอยู่บ่ได้เซาจักเที่ย
เอา
สวัสดีค่ะโคตรรู้เลยนี่
สวัสดีค่ะ คนดู
แปดร้อยหก
864 คนค่ะ 64 ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คนดู800 จ้าจ้าจ้าอะดึงดึดค่ะนาริตาดึงดึดค่ะอะดึงดึดค่ะ
โอ้ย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  ว่างกับอะไรค่ะ
หนูค่ะ
อยากกระโดดอย่างเดียว
วันนี้นาริตะอยู่กับป้าแจ๋วเหรอคะวาสัน
ค่ะวันนี้น้องนอนอยู่นี่ค่ะมา
เฮากะมาสันดอก
พึ่งมาค่ะ
น้องเฮากะมา
น้องพึ่งมาแล้วก็มาแรงก็จะรอดน้ำปลาหอดมือวันที่ไรบุนี่
แม่มันมาตะล่ำคนเดียว
คุณละค่ะวันที่
โอ้ยหลานรักว่าสันผู้ใดอุ่มก็คือผู้นั้นว่าสัน หนู
ใครคะ
จ้าเอ๋
อ่ะยิ้มหน่อยค่ะ
จ้าเอ๋ยิ้มสวยค่ะ
นาริตายิ้มหน่อยค่ะลูก นาริตายิ้มค่ะ
ว้าย
คนสวยของ FC
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีค่ะป้าแจ๋วน้องนาริตา
สวัสดีค่ะ
คุณอรไทยแม่แพรวไปไหนคะวสัน
แม่แพลวไปบ้านค่ะแม่แพลวไปทำธุระค่ะ
อืมเอา
เอ้า
จ้าจ้าจ้าหนูนาริตาสวัสดี FC พันห้าสิบสี่คนหน่อยค่ะ
พันหกสิบสาม
โอ้หกสิบสามหรือบอกมาหันเห็นพันสิบสี่
ขึ้นแล้วพันเจ็ดสิบค่ะ อุ้ยอุ้ยขับรถค่ะ
อะดึงดึดค่ะ ดึงดึดค่ะ นาริตาดึงดึดค่ะ
อุ้ยขับรถบึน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 
กินน้ำไหมคะหนูกินน้ำอยู่บ่ลูก
บ่คันกิน
น้ำอยู่ในรถ
รถใด
รถห้องรถห้อง
เอามาสิเอามาสิ
เอาไปหาป่าเด้อหาป่ารุ่น
อาจจะอาติงจ้ะ
โอ้ยล็อกรถไว้บ่
จากป่า
อุ้ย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 
หนูค่ะนาริตาเยื่อนโบกรถ
เอ้าเอ้า
เปิดแล้วบ่นี้
เปิดแล้ว
สวัสดีจ้าเนี่ยลูกสวัสดีจ้าเนี่ยนะ
ยี่มองเขาตั้งเกี่ยวแล้วละเอฟ เห็นบ่
สวัสดีจ้ายิ้มหวานๆเลยอะไรนะยิ้มหวาน
หนูคะสวัสดี FC หน่อยค่ะลูก สวัสดีค่ะแม่แม่ FC สวัสดีค่ะ
เอ้าเอ้าเอาสวัสดีจ้ายังไงลูกสวัสดีจ้าจ้า
กินน้ำค่ะ กินน้ำค่ะหนู
อีหยังมาเจียวมันบ่นี่
เดี๋ยวให้เอาใส่บาตรมา
เอานอนลง
หืม
เอาสี
อีหยังมาเจียว
บ่ บ่เป็นหยังมัน
เอานอนลงค่ะ
อะดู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 
หนูไม่นอนค่ะ
ดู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 
มามัมน้ำก่อนค่ะ
กินน้ำก่อนค่ะหนูค่ะ กินน้ำก่อนค่ะอะดึงดิดค่ะอะดึงดิดใช่ไหมคะอะใช่ไหมคะกินลูกกินน้ำซะก่อนสิขาดสารน้ำสิขาดธาตุน้ำอะดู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 บ่กินสั่งใช่ละฟ้า
อาหมวยน้อย ขับรถแล้วสัตว์ขับรถ
บึ้นบึ้
บึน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 
ขับรถให้ FC ดูหน่อย
นบึ้
เอ้า
ค่ะวู
นบึ้น
เอ้าเอ้าเอ้า
เดี๋ยวไปเอาเขาออกกัน
ทิชชู่อยู่ใส่อะ
เอ้าเอ้า
ขับรถปืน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 นั่นแต่ยิ้มหวานค่ะ
อาจารย์ อาจารย์
ยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานค่ะปืนปืนขับรถ
ปิดปิดประตูเนี่ยเตรียม
โอ้ยแมนอยู่ลืม
ไหนคะเช็ดปากหนูหน่อยค่ะ
โอ้ ข้านขี้โอ้ขี้โกย
อะเช็ดปากนาริตาน้อยหน่อยค่ะ โอ้ย
กระโดดเก่ง หนูกระโดดเก่งไหมคะ
เอา
หนูกระโดดเก่งไหมคะ
หนูคะสวัสดีค่ะอะสวัสดีค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะ
บัดจังสิคือ คือบ่ถ่ายเขาเลย
ได้ยัง
เอานี่เดี๋ยวเอาร้านเรียนละกับเจียวกับเอิญ
อะสวัสดีค่ะ
กล่องบ่เอ็มว่าสิอ่านนี้เด้
อืม
มาเขาอ่านเขาอ่าน
โว้
อะมันมันมันจะสากว่า
โอ้
อีหนูคือเป็นตาสั่งคืออีหนูแต่นี่หน้าแป๊ะๆเฮ็ดแลบแซ่บ
หมอ ตาฮักแท้ป่าทั้งป่าทั้งหลาน ขอบคุณค่ะ คุณยายปามปื้มบ่นั้น
อ่านอยู่หันเอาเอออ่านอยู่มือ
มันอ่านมันอ่านบ่เห็น
อันนี้ตัวอันนี้มือโทรศัพท์มันตัว
เออ
FC นครสวรรค์ค่ะ สาวน้อยนาริตะ ขอบคุณนะคะ นาริตะขอบคุณหน่อยค่ะ
ยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานค่ะเฮ้
เอเพิ่นว่าป้าจะเอาเช็ดกล้องแน่แน่จ้าว่าซั่นกล้องเป็นหยังค่ะ
หือ พี่จังสัตว์อยู่ด้วยเหรอเนาะ
กล้องบ่ชัดบ่ค่ะ
เสร็จอยู่บ่เสร็จบ่ นี่ผ่าเช็ดบ่
มันว่าเช็ดกล่องหรือว่ามันเช็ดว่าโอ้
เช็ค
เช็ดจังได
เสียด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 กล่องเนี่ย
เสร็จ
เช็ดจังได
เช็ดเช็ดทำความสะอาดเหรอ
เช็ดหรือเซ็ด
เสียดเสียดผ่าเสียดทำไม
เช็ดเช็ด
อันนี้อะกระดาษ
นี่เห็นทิชชู่
กระดาษทิชชู่อยู่ใส่วะ
นี่นี่นี่เห็นอยู่
ค่ะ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 
เอ้า ไม่มีใครคุยด้วยเหรอคะ
เออ
นี่นี่อีหนูโมมึงเนี่ยตาแปะๆคือกันก็มึง
น่า
เสร็จบ่
น่ารักมากน้องนาริตา
อุ้ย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 
ได้แล้วบ่เช็ดจังสี่บ่
เออเอาโหลดสัตว์อะ
อุ้ยอุ้ย
เสร็จหรือเสร็จ
ชัดหรือยังคะ
พี่จอยเมื่อกี้ก่อยบอกหอยคือมันหายเขียว
ชัดหรือยังคะ
นาริตาคนสวยของป้าแจ๋ว FC ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อืมอืมอืม
จะเว้าอยู่บัดนี้จะสวัสดีอยู่บัดนี้
เอาไปเดี๋ยวไปไปเอาใส่กันเออ
ถ่ายไว้โลด
น่ารักรู้เรื่องทุกอย่างเลยค่ะ เมียนค่ะ
อุ้ย
เอามันนอนเอา
หนู
หนาไหมวันนี้มาอยู่กับป้าแจ๋วอีกเลยลูกค่ะ
มันนอน
วันนี้หนูจะนอนกับป้าใช่ไหมคะใช่ไหมคะหอมแก้มหน่อยค่ะหอมแก้มด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวอย่ารุ่นอันเจ้าค้ากล่องตัวอยู่นึงเดี๋ยวนะพี่โหลดถ้าจะตั้งอันนี้
ไม่ไม่โหลด
ป้าแจ๋วเป็นพี่สาวแท้ๆของแม่น้องนาริตาเลยคะใช่ค่ะ เป็นเอื้อยของแพ้วพ้าวค่ะ ที่แม่เทศมีลูกสองคนแล้วก็มีป้าแจ๋วแล้วก็แพ้วพ้าวค่ะ คนเสื้อสีชมพู เหมือนยายเทพเนาะคุณมินตาสีสงคราม แม่นค่ะ อันป้ารุ่นเพิ่นเป็นลูกสาวคนโต อัน
ของยายตรวจของแม่
ของอันแม่ยายของแม่ของแม่ยายสุก
ว่า ลูกสาวโต
เป็นลูกสาวของเอี่ยแม่เทพค่ะสาวของเอี่ยแม่เทพ
ป้าแจ๋วเริ่มเก่งแล้ว FC นะคะ ขอบคุณค่ะ
ทีมงาน
อหยังบานนี้
เซตกล่อง
ทีมงาน
อันจะ
คือว่าอัน
ข้านางอ่อนหัวว่า
จะ จะจะถ่ายคลิปเป็นบ่นี่อันนี้
เสียงมันหลายค่ะ
ใคร
เอฟเพิ่นว่าเสียงมันหลายกล่องสัตว์อยู่
หูดหูดผ้าม่านเขาหูดผ้าม่านเขาบ่
ถ้าพี่ลูกหลานมา
เสียงมันหลาย
ปิดผ้าม่านเขาจัก
กล่องมันสั่น
เตงเตงตะ
หน่อย
เสียงมันหลายกล่องชัดอยู่
ติงเตงมาพี่มา
อืม
ดับไฟบ่
ทีลามายางมาหาตรวจมาลูกเต
บ่บ่เขาปิดปิดอันนี้เขาจักหน่อย
งว่าท่านได้เห็นกันแค่เทีย
น่ะทั้งขางนี่นะเอฟเอฟ
เตงเตง
โอ้
ชัดบ่บัน
ชัดเอาบ่ค่ะ
หรือว่าไฟตัวนั้นบ่ไฟไฟตัวด้านหลังเฮาน่ะ
เตงเตงเตง ไอ้ลามาพี่หนูมา
ป้าเจ๋วไม่อายกล้องแล้วค่ะ
นั่นล่ะไฟอยู่หม้องใดล่ะ
มีน้องนาริตะ แม่นค่ะเศร้าอายกล้องตั้งตั้งแต่มีหลานหน่อย
ตอนมาไปเอาของกินเขา
ตะกี้ทีมป่าบ่มีไผกล้าออกกล้องค่ะ
มันก็เป็นสะท้อนเสียงบาดเดียว
เอาใส่ใส่ปลั๊กไฟละยาย
มันก็สะท้อนเสียงบาด
จากเด้
พี่พี่ปลั๊กไฟอยู่มุมพี่
เฮ้ย
มันสะท้อนแล้วแสงอยู่ทางผีเว้ย
อืม น้องนาริตาป้าแจ๋วน่ารักดูทุกคลิป ค่ะ น่ารักทุกคนนะคะ
มืดบ่
โอ้ยมันมืด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดหน้าต่างออกจังหน่อยเบิ่งกัน
เออ
อืมเปิดดีแล้วออกบัน
ดูล่ะ ชัดบ่เป็นจังได
ชัดหรือยังคะ
อย่าล้วนเพิ่นว่าป่าสองคนเฮ็ดให้ร้านหน่อยหน่อยลงคักเลยฮ่าฮ่าเพิ่นว่า
จังได
เอาคุณป่ามีแต่ผู้ใหญ่ๆเถอะเนาะ
ป้า อืม บ่ใหญ่ปานไหนค่ะ ป้าเจียวนี่
หกสิบสามโล
หกสิบสามป้ารุ่นแปดสิบกว่าค่ะ
ได้บ่ชัดแล้วบ่
แปดสิบกว่าเลย
อันกล้องชัดหรอบ่ค่ะ ป้าเจ้าไม่มีลูกเหรอคะบ่มีค่ะบ่มี
แจ้งบ่
อืมอืมอืม
ลูก
พอดีเห็นบ่
ไม่มีลูกค่ะ มีแต่น้องนาริตะหลานสาวคนสวย
เดี๋ยวเอาน้องนาริตาเป็นลูก
สวยงามแล้วบ่
เออพอดีละ
สวยหรือยังคะ หนูจ๊ะ หนูจ๋ายิ้มหวานค่ะ
เอเพิ่นมาปิดตรงที่ยายทวดนอนลาไปปิด
อัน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 แรก เอาอันนั้นละอันสุดท้ายนั่นละอยู่ตรงที่ยายทวดนอน
นั่นล่ะ อืมเออ
คัก
ใช่แล้วค่ะ
ดีดีแล้วบ่ค่ะ
ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วบ่
โอ้แกล้ง โอ้ยสั่งคักเนาะ
คุณอีหยังเนี่ย
ทีมงานกับบ่จากมุมกล้องเลย
สวัสดีป้าแจ๋วป้ารุนน้องนาริตาน่ารักจังเลยค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดีนะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะคะ เอ๊ะเพิ่นว่ามันย้อนเสียงหรือเปล่าคะ มันดูดำๆว่าซั่นเอฟ
ไปลูกหลานมา
เอาจังไดอีก
มานี่มานี่มานี่
เอาไปหาปลาเจียวอะอะ
มัน นี่นาแปรนี่แหละนี่นาแปรมันมือมันเนี่ยมัน
อะดึงลึกค่ะ นาริตาดึงลึกค่ะ
เวลาเลี้ยงนี่
ดึงลึกกะนาริตาดึงลึกกะจิหมาน้อยค่ะอาจิหมาน้อยค่ะ
โอ้ย
จิหมาน้อยค่ะ
อยากไปอยู่น้ำป่าน่ะ ไปอยู่น้ำป่าน่ะนาใส
เออ อีหนูคิดฮอดป้าบ่ลูกโอ้อย่าเว้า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 บ่ให้เว้าบ่ให้เว้าบ่ให้เว้าอิหยังน่ะ
หน้าใส มาอยู่น้ำ อีกคนมันไม่ถีบ
คือคักบ่ค่ะ คือ คืออีแม่คักบ่คือแม่ยายเทพคักบ่คือกระโดดแกล้งเทลูกจ้า
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะคะ
ท้ายเลยบ่
น้องนาริตาถ่ายกับลุงเคนเพิ่นเป็นตะฮักตะฮักว่าสั่น ขอบคุณนะคะ
เอามาสิอุ่นถ่ายว้ายอะไรคะเนี่ย
อีกผู้หนึ่งบ้านยายเถียบ
อืม
เดี๋ยวนาริตาก็พาน้องมาหาป้าแจ๋วค่ะ
อยากโดดบ่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มัมบ่ จังไหน
เดี๋ยว
จะยังไงคะมัม
ได้ดูน้องมากมากแล้ว เพราะป้าแจ๋วมีช่อง ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ให้ป้าลุนพาเพลิน เจ๊อ้วนพาเพลินด้วยนะคะ
ค่ะ
อิหยัง
อหย่างลูก
ร้านเนี่ยมึงหนาป้าก็เบาบ่ออก
อะไรคะ
เดี๋ยวลูกกูไปไก่กล้องนี่เด้อ
อะไรคะ อะไรคะ
มันบ่สิบ่เห็นหูตามันน่ะเออให้แม่นกากกาก
อะไรคะ อะไรคะ
สามสี่เก้า
ติดตามป้าแจ๋วกับน้องนาริตะจ้า
โว้ย
โทษนะคะ ป้าแจ๋วอายุเท่าไหร่สามสิบห้าปีค่ะ
ถ่ายอยู่ในกล่องเจ้า
สามสิบห้าปี
ฮะ
ถ่ายได้อยู่บ่
ค่ะ
มันสิว่าไงเนาะ
นาริตาถ่ายรูปกับป้าแจ๋วลุงเคนนึกว่าเลขเลขตองหนึ่งมาสั่นคือกันเลยจ้าป้าลุงหลานโออุ่นมาลูกมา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 
เอามาซะ
มาถนะมามาเอาเปิด
ไปผ้าหรอก
มันบ่อยู่มัน
อ่าน
ผ้าหรอก
บ่อยู่แต่มื้อเช้านี่
อ่านอ่านอ่าน
มันบ่อยู่แต่เช้าเลย
สิถ่ายเลยบ่เจ้าสิถ่ายเลยบ่
บ่บ่บ่เว้าดอกเนาะ
มาลูกหลานมาพี่มาลูกหลานมามาพี่แบบไปแน่
มันอารมณ์บ่ดีมือใหม่
มันอารมณ์บ่
ลูกมา
จังทาย
ดีติ
หยอกแน่มา
มือใหม่จังทายเพราะว่าไอ้ไอ้แพ้วมันก็ทายเฮาแล้วล่ะมื้อนี้
อืม
ช่วงหนึงแล้วโอ้ย โอ้ย
สวัสดีคนดู 2,525 คนนะคะ
ปิดไปโลดเฮาเฮา
เอาน้องมานอนในแถวบ้านมาไว้น้ำเปิ้น
อดึงเลือดค่ะ
อยากนอนคือแจ๋ว
น้ำหนีแน่
อดึงเลือดค่ะไปนอนไปนอนไปนอน
อยากนอนคือ
โอ้ยมัน
เดี๋ยวพาน้องมานอนกันนะคะ
อันนั้น คนคนเบิ่งสองพันกว่าคน
พี่รุ่นบอกค่ะพาน้องไปนอนก่อนค่ะให้ป้ารุ่นบอกบอกค่ะ
อ่านอ่านให้เฮาตอบ
ฮัลโหล
เอออ่านอ่าน
อืม
เดี๋ยวค่ะ
ตะตึงตะตึงตะ
ป้าเจียวเอาน้องไปนอนค่ะ
ตะตึงตะกะตึงตะตึงตะ
ขั้นสมคนสวยแล้วบัดนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ปะคุณดาราขั้นสมคนคนสวยแล้วบัดนี้ว่าซั่น <laughs> ป้าแจ๋วน่ารักว่าซั่น
น้องจังสินอนหลับดี ป้าบ่เห็นหลานเกือบเบิดมื้อ
นี่ค่ะ
ตาเอ๋
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนสวยสาม
เอาอันนี้เอาอันนี้เพิ่นเบิ่งป้าแจ๋วป้าแจ๋วเอาน้องนอนให้เบิ่งอยู่ไกลๆเนาะ
หือ
โอ้เอามาเอามาอะอะอะโอ้มานอนมานอนมานอนไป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 
มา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 
บ่นอนค่ะ อยากให้พาเลาะอยากให้อุ้ม
เฮ็ดจังใด
หนูอยากนอนบ่ลูกบ่
ย่างค่ะ
ไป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 อยากย่างอยากย่าง
ไปย่างบ่ย่างย่างเลาะนี่บ่ซั่นหน้าบ้านนี่
มันบ่ฮ้อนบ่
จัก
มา
ย่างหน้าบ้านนี่บ่
เออ
โอ้
เอา
เดี๋ยวสิพาย่างเลาะค่ะน้องเพิ่นบ่อยู่น้องเพิ่นอั่นหงุดหงิดคือค่ะจะพาย่าง
จั่งซี้ล่ะเจ้า
หืม
ก็จั่งซี้ล่ะ
อืม
แอ่วอยู่เบิดมื้อโลดจั่งซี้
อันบ่บ่อยู่ดีไม่แห้งมันอีโพดซุ่มนี่ล่ะ
พี่รุ่น
มันให้มันห้อง
บอกไหนไลฟ์สดอยู่หลัง
ไปออกไปซะก่อนมามาออกมาค่ะ
ด้านนอกก็ร้อนนิดนึง
ห่อนบ่ลูกหึ
พี่เลี้ยงเยอะค่ะอบอุ่น
วันนี้น้องงอแงค่ะวันนี้
พี่เลี้ยงเยอะอบอุ่น
น้องงอแงค่ะ นาริตาจ้าเอค่ะ
ค่ะ
นาริตาจ้าเอค่ะผลเบื้องหน้านั่นแหละพี่น้อง เบื้องหน้านั่นแหละพี่น้อง เบื้องหน้านู้นนี่แหละพี่น้องค่ะ
น้องร้อนหรือเปล่าคะว่าซั่นล่ะ
นาริตะ นาริตะ เปิดแอร์อยู่นะคะอยู่ข้างในเปิดแอร์
เมื่อกี้อยู่ในห้องแอร์ค่ะเลาะเลาะเลาะย่างเลาะอ้อมรถนี่เลาะค่ะเลาะค่ะ สวัสดีจ้า อีหนูบ่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูยิ้มหวาน
ยิ้มหน่อยค่ะนาริตายิ้มหน่อยค่ะ
หนูยิ้มหวานใส่กล้องค่ะ
ผวนบื้อหนาเพื่อน
เบิ่งหยังล่ะหนูอิหยังอยู่ทางพุ่นน้อ
หนาเพื่อน มึงจะขี่รถบ่ลูกหึ
หนูจะไปไหนคะ
มึงจะขี่รถบ่ค่ะ
พ่อกับแม่ไปไสจ้าพ่อกับแม่ไปเฮ็ดงานค่ะ พ่อกับแม่
เพิ่นไปถ่ายอิหยังถ่ายคลิปเพิ่นบ่
จ้ะ พ่อกับแม่ทำงานอยู่ก็เลยเอาหนูมาไว้กับป้าแจ๋วค่ะ
มื้อแลงก็นอนนี่แหละค่ะมื้อแลง
เพิ่งเพิ่งได้ยินเสียงอันทางพุ่น
อิหยังป้าแจ๋วอยู่ยโสฝนตกไหมคะบ่ตกค่ะ มีแต่อากาศร้อน
ร้อน อากาศร้อนคัก
หนูขายิ้มหน่อยค่ะนาริตะ
แต่ได้ยินเสียงอัน
อยากอันนี้บ่อยากเบิ่งสร้างเฮ็ดลงสีบ่ลูก
ไป
แดดร้อนแดดร้อนเข้าห่มหน่อย เข้าห่มหน่อย เข้าห่มเนี่ยหลบแดดแน่หลบแดดแน่จ้า
ลมอยู่มันร้อนเนาะ
ค่ะ
หลบแดดแน่
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ค่ะ
นาริตะจ๊ะเอ๋ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นาริตะ
หนู
อารมณ์อารมณ์มาได้เนาะ
ป้าแจ๋วน้องนาริตะน่ารักมากค่ะ ขอบคุณนะคะน่าคือกันกับป้าแจ๋วเลยจ้า
คนเบิ่งสองพัน
ลูกสาวป้าค่ะ ลูกสาวป้าค่ะ จักโลกอย่างนี้จักลูกไผเนาะคือป้าคักนาริตาน้อย
คนคนเบิ่งสองพันสามเลยฮะ
ลูกสาวค่ะ นาริตาน้อยค่ะ หนูขายิ้มหน่อยค่ะลูก นาริตะ นาริตะอู้อาตาเออาสวัสดีค่ะ FC ค่ะ
อู้หูขับรถค่ะ ขับรถ ขับรถ
บึนบึนบึน
อะบูนบูน
เออบึนบึนบึน
อะบูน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 
ขับรถบึ้นบึ้น
บึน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 คือคือทุกคนเลยค่ะเพิ่นว่าแม่นอยู่ค่ะน้องคือทุกคนอีหลี
ผู้ใด
ไผอุ้มก็คือผู้นั้น
ไผอุ้มก็คือผู้นั้น
ไผเออคือผู้นั้น
บ้า
เป็นลูกป้าแจ๋วลุงเคนเลยจ้า ดูคลิปลุงกับหลานเล่นด้วยกันน่ารักมาก ขอบคุณนะคะ
บ้า
ฝากติดตามพวกหนูด้วยนะคะ ฝากติดตามทีมงานของเราด้วยนะคะ
ฝากติดตามช่องป่ารุ่นน้ำแน่กับเจอ้วนแน่
พี่ พี่เสื้อเสื้อลายชื่ออีหยังจ้าลืม
จ้า
อ๋อ ช่อง YouTube เจ๊อ้วนพาเพลินค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube เจ๊อ้วนพาเพลินกับป้ารุนพาเพลินด้วยนะคะ ป้าป้าของน้องนาริตาจังค่ะ นาริตาคนสวยของป้าแจ๋ว นะคะ นะคะคุณหนูคะอะคุณหนูคะ
โอ๊ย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 
จากขั้นเขียวเนาะ
เออ
อะจึงหรือ
อ้าว
อยากรอเด้อเนี่ยนะบ่อยากนุ่ยนะหันอยากย่างรอ
อืมจักหน่อยสิพาไล่เลาะบ้านบ่
บ่ลูก อืม ลุงเคนเพิ่นคือสิคิดฮอดหลานหลายคักเนาะแม่นบ่ป้าแจ๋วแม่นอยู่ค่ะเพิ่นนอนก็บ่หลับมื้อใดคิดฮอดหลานหมู่บ้านเห็นไปอยู่หยอกอยู่เบิดมื้อกับหลานฮอดอั่นฮอด5ทุ่มพุ่นเดะน่ะ
บ้า
กี่เดือนแล้วคะ น้องได้ห้าเดือนค่ะ
บ้า
ห้าเดือนกว่าๆ
หาเดือนหาเดือนกับอีก
สวัสดีค่ะคนดูสองพันห้าร้อยยี่สิบสามคนนะคะ
เศร้ากว่ามื้อแล้วเนาะ
ขอบคุณนะคะที่มาติดตามค่ะ ติดตามป้าเจ๋วกับน้องนาริตะนะคะ นะคะ นะคะ สงสัยง่วงไม่ยอมนอนแมนอยู่ค่ะน้องจากนอนอยู่เนี่ยแต่ว่าบ่บ่ยอมนอน หลังนอนเดี๋ยวเหรอหลังนอน
อาจะตึงจะอาจะตึงจะตึงจะตึงตึงเนี่ยแหละยิ้มหวานนั่นแหละ
อีหลาตาซัง ขอบคุณทุกคำชมนะคะ ทุกคำชมนะคะ
อายิ้มหวานนั่นแหละน้อยเอ้ย
นาริตะคนสวย
โอ้ย
ออกมาทางนอกผัดอยู่
เออจะมาสิพาอันอันไล่สดไปหาอันเจอ้วนพาเพื่อนอยู่ไปเบิ่งสวนดอกไม้
เอา
ค่ำๆพุ่น
ไผล่ะสิไปถ่ายให้ว่าสิ
เออ
ไปเบิ่งผักก็บ่สวยบ่งามสิพาไปลักขี้งัวเจ้อ้วน
เออคือบ่ไปลัก
ลากกระสอบมาอยู่นี่
ไปลักเอา ไปลักเอาโลดบอกยายปีไว้แล้ว
คือกันกับป้าแจ๋วเลยนาริตาน้อย
บ่แหล้วก็สิหมุนไปหมุนมาก็สิเห็นหน้าเจ้อ้วนแม่นบ่ล่ะ
ชอบมากค่ะป้าแจ๋วไลฟ์สดบ่อยๆนะค่ะจะจะไลฟ์สดให้ดูประจำนะคะ
โอ้ อันอันนี้ อันนี้ที่แรกเราก็สิ
ถ้ามีเวลาว่างๆ
ไปยืนอยู่ป่าดอกไม้ถ่ายรูปแม่นบ่ล่ะเนาะ
จ้า
จ๊ะเอ๋ค่ะ คนสวย ยิ้มหวานค่ะ
ไปไปหาลงสีน่ะเรียบ ไปไปหาลงสีนะ
ไป
ผู้ใด
ใส่เกิบบ่ล่ะ
บัว
บ่
ผู้ถือกล้องก็บ่ใส่เกิบ
ใส่จั่งใดใส่บ่ทัน น้องนาริตะมาตรวจงานค่ะ
ค่ะ น้องนาริตามาตรวจงานช่างค่ะ ผู้ใดอันค่ะแล้วนะ
ค่ะ
ผู้ใดอยากได้น้องสีกระติดต่อได้เด้อค่ะน้องสีสีขาวขนาดขวบครัวน้องสีหน่อยน้องสีใหญ่ก็มีจ้า
เห็นไหมโอ้ยบ่เป็นตาเหยียบเหล็กบ่นี่
น้องนาริตามาตรวจงานค่ะ น้องนาริตาน้อยมาตรวจงานค่ะ
ดอกไม้ก็ใหญ่เด้อหัวแม่สองดอกแม่
นาริตาน้อยมาตรวจงานค่ะ
ดูดู
ยิ้มอยู่ได้ยิ้มอยู่เด้
หยอกสร้าง
ยิ้มพามาหาสร้างเดี๋ยวพามาหาสร้างเดี๋ยว
ค่ะ
มันยิ้มยิ้มไป
ทีมงานสร้างค่ะ
ทีมงานสร้างรูปหล่อ
ทีมงานสร้างรูปหล่อทั้งสาม
ยิ้มไปเลยละเตาเตา
เออเหลียวเห็น
เตาเตา
เต๋าหยอกเต๋า
เรียกว่าเรียนเรียกว่าเรียนได้ยังไงเนี่ย ไม่เลยมันยัง
อยู่ทางในอั่นเพิ่นบ่มีหมู่
ยานตำสีแล้วบัดนะเบิ่ง
จักหน่อยก็แล่นตำเหล็กนำหมู่นี้บาดนี่ค่ะช่างเพิ่นเฮ็ดงาน
หันไปหาลูกสีนะ ฝากอุดหนุนโรงสีเครื่องสีข้าวด้วยนะคะกอการช่างค่ะ
โรงสีครอบครัวจักบาทจ้า สาวหนองกุงศรีว่า
มีอันหลายขนาดค่ะ มีขนาดสามหมื่นกว่ากับมีตะสะต่ำสุดสามหมื่นกว่าค่ะ สามหมื่น สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าห้าหมื่นหกหมื่นแสนกว่ากว่าสองแสนก็มีค่ะ ไม่มีหลายราคานะคะ สนใจอุดหนุนได้นะคะ อุดหนุนหนูหนูได้นะคะ อุด มาอุดหนุนคุณตากับคุณป้าคุณลุงหนูได้นะคะ FC ค่ะ
หาหาช่องของเจ๊อ้วนก็บ่เห็น
ไผว่า
อันนี้ก็ว่าอย่างไรป้าอ้วนป้าอ้วนสิลงคลิปอีก
ไปยัง
เอาอั่นอีกสามชั่วโมงว่าซั้น
พาร้านมาเล่นวงไพ่เนี่ย ป้าแจ๋วว่าสั่นอนุชมาเล่นพี่อนุช
อีกอีกสามชั่วโมงว่าซั้นพู้นหกโมงแลงพู้นล่ะคือ
มาเล่นพี่อนุชอนุชกับเบิง
เออ พี่บ่จั่งเห็นชัดบ่
สวัสดีค่ะ
นาริตะอยากเที่ยวค่ะพาย่างเลาะ
นาริตาชอบเที่ยวค่ะ นาริตาน้อย
นี่ยิ้มหวานค่ะ
ตาเอ๋ อาตาเอ๋ค่ะ
ยิ้มหวานให้ FC ดูค่ะ
สวัสดี FC หน่อยลูก
เพิ่นว่าอย่าให้กว้างสั่นคนคนคนเบิ่งไล่ตาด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 า
มือมือสันในมือคนสันว่าเป็นกล่องสัน
เออ
น้องนาริเอาพุทโธ
อุ้ยพุโตพุโต
มามามาหลังมา
ไป
ไปคิ้วชี้คิ้วชี้คิ้วชี้แล้วค่ะ
หนูชอบยางชอบเดินชอบเที่ยวเหรอลูก
ชอบกินชอบเที่ยว
นาริตะชมสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าท่านกล่องว่าท่านค่ะขาเนี่ยค่ะ นี่มารอตรงนี้ค่ะ
นาริตะคนสวย
นี่อากาศดี
มันสิเป็นทายยางพาไปแซ่น้องมันหอน
เออ
ยังนะพิมพ์เดียวกันกับคุณพ่อเลยเนาะอย่าง
ยิ้มแล้วนาริตะ
นาริตะกำลังอารมณ์ดีค่ะ
นาริตะยิ้มหวานค่ะ
นาริตะกำลังอารมณ์ดีค่ะ
ยิ้มหวานค่ะ
ยิ้มแน่ลูก
ใช่ไหมคะ
ยิ้มแน่
อ่ะใช่ไหมคะ
อายิ้มแน่จ้าโอ้ย
ใช่ไหมคะ ไปหาป้าลุนไหมคะ
พ่อไปเที่ยวคนเกียว
เออ ไปหาป้าลุนค่ะ ไปค่ะ เอาไปค่ะ
เปลี่ยนมืออีกแล้ว
อาหาป้า
อืม
สาวน้อยร้อยมือ
ลุนค่ะ หาป้าลุนค่ะ
สาวน้อยร้อยมือ เปลี่ยนมืออีกแล
หาป้าลุน้ค่ะ
ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝนไม่ตกเหรอคะว่าซั้นบ่ค่ะ ฝนบ่ตกแต่ว่าอากาศร้อน สิลมลมจักหน่อยแต่ว่าลมแดด
อบเอา อบอ้าวมากค่ะวัน
ฮ้
ไปก็ว่าแต่คือยายเทพ
อน
ร้านแม่เทพของแท้
อืม พิมพ์
ร้านแม่เทพของแท้ค่ะ
ยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานค่ะ
โตขึ้นมา
นาริตาจับมือหน่อยค่ะ
อ่ะ
จับมือค่ะ
อือหื
จับมือหน่อยค่ะ
อ
อืมจับมือหน่อยค่ะขอจับมือหน่อยค่ะ
โอ
จับมือแน่สาวมาลำ
้
ขอโทษนะคะ ป้าเจ๋ออายุเท่าไหร่คะ
เอา
สามสิบห้าปีค่ะ ป้าเจ๋อกับนาริตาเหมือนกันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็คือป่ารุ่นมาสั่น
อุ้ยอุ้ยไม่อมค่ะ ไม่อมค่ะ
หนูขาหนูขาหนูขาอยากนอนแล้วเนี่ย
เออ
ผู้ใดผู้ใดอุ้มก็คือผู้นั้น
ป่าไปนอนไปนอนไปไป
เอาเอาเอาไปไปนอนไปนอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไปไป
ค่ะไปนอนค่ะ
โอ้ยโอ้ยไปนอนค่ะ ไปนอนค่ะ
ไป ไปเลยค่ะ
จะลา FC เลยไหมคะ
อืมพอแค่
ค่ะ
พอแค่นี้ก่อนได้ไหมคะ
พระสันกาเดี๋ยวไล่ให้เบิ่งไหมนะคะ
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
เอาน้องไปนอนก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ